สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวขนมนะคะ ซึ่งอ่ะขอบอกตรงนี้เลยนะกันนะคะว่า ขนมที่เราจะเอามารีวิววันนี้ก็คือ ขนมหม้อแกงนั่นเองนะคะทุก คนนี่ คือแบบ น่าทานมากๆแล้วก็ถาดใหญ่มากๆนะคะทุกคน คือขนมหม้อแกงนะคะ เป็นขนมขนมไทยที่แบบมีมายาวนานมากๆมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันคนก็แบบ ไม่ค่อยนิยมทานเท่าไหร่นะคะ แบบด้วยความที่รสดั้งเดิมจริงๆอ่ะ มันค่อนข้างที่จะหาหาซื้อหาทานได้ยากเนาะก็เลยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นคนนิยมทานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทานให้ดูกันแล้วก็จะมารีวิวเอ่อทั้งกลิ่นทั้งรสชาติทั้ง texture อ่ามีความรีวิว texture ด้วย <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้แกะฟอยล์เขาเรียกว่าฟอยล์เอ้ยแกะแรปออกแล้วนะคะ ทุกคนซึ่งอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาเต็มๆนะคะนี่ฉ่ำมงมากทุกคนคือแบบน่าทานมากๆนะคะ คือสำหรับเราที่เป็นแบบสายแบบชอบกินขนมอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบจะมาวิเคราะห์ด้วยนะคะว่าแบบมีแบบเป็นยังไงแบบควรค่าแก่การซื้อมาทานไหมอะไรเงี้ยมีช้อนด้วยเป็นไงช้อนน่ารักไหมล่ะ อ่ะนี่นะคะเดี๋ยวเราขอดมก่อน อืม ทุกคนกลิ่นแบบ กลิ่นมีความหอมอะมีความหอมที่แบบ หอมดั้งเดิม <laughs> ทุกคนคือทุกคน get ไหมคะคือแบบเออมันเป็นหอมน้ำตาล น้ำตาลปี๊บไหมเออน่าจะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ซึ่งมันเป็นหอมแบบหอมกลมกล่อม ทุกคนเราก็อธิบายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะคะ คือแบบถ้า YouTube มีแบบ ระบบระบบกลิ่นก็คืออยากจะ ให้ทุกคนได้ดมตรงนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทานคำแรกก่อนเลยนะคะ โอ้เดี๋ยว ทุกคนคือมันแบบ ทุกคนมันอร่อยแบบ อร่อยแบบตรงไทยเราอะทุกคน get ไหมคือมันอร่อยแบบอร่อยมาก อร่อย <laughs> อร่อยแบบนี้เลยนะคะ ก็ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะว่ามันมีความเป็นไงคือมันมีความนุ่ม นุ่ม แบบละลายในปากประมาณนั้นเลยอะทุกคน แล้วแบบมีความเป็น เออ มันมันหวานน้อยนะคะ ทุกคนคือแบบทานแล้วแบบไม่รู้สึกผิด <laughs> ไม่กลัวอ้วนอะไรประมาณนี้นะคะ คือมันเป็นแบบ เก็ตไหมว่ามันเป็นรสชาติดั้งเดิมที่เราแบบตามหามาอย่างยาวนานมากๆทุกคน คือคืออร่อยอะอ่ามันเออมันจะเป็นเราลืมบอกว่ามันจะเป็น ไส้เผือกไข่นะคะ หน้าหน้าเม็ดบัวเนาะนี่อันนี้เป็นเม็ดบัวนะคะเดี๋ยวเราจะมาทาน พร้อมเม็ดบัวนะคะ ทุกคน ทุกคนมันแบบ มันอร่อยอะ ใครที่อยากทานเหมือนพลอยนะคะ ก็สามารถทักเพจพลอยมาได้เนาะเดี๋ยวพลอยรับมาแล้วก็ รับมาเออสักเยอะๆ <laughs> แล้วก็จะจัดส่งผ่านบขสให้ทุกคนนะคะ ข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าสำหรับคนที่ไม่มีตู้เย็นอะ จะเก็บไว้ได้แบบ ได้หนึ่งถึงสองวันเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าพลอยรับมาแล้วพลอยส่งต่อให้ทุกคนนะทุกคนควรที่จะรีบกินให้หมดภายในหนึ่งวันนั้นเลยนะคะ ก็แล้วสำหรับมมสนะคะสำหรับมมสพลอยก็จะมีบริการจัดส่งให้นะคะ สี่สิบเก้า บาท ค่าส่ง ค่าส่งตามระยะทางนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่สนใจก็สามารถ inbox มาได้เลยนะคะพลอยแบบนอนดึกมากๆรอตอบทุกคนอยู่นะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ